สวัสดีครับ อยู่กับSUPER DITตามเคยนะครับ ช่องSUPER DITนะครับ จะพามาชม SR 400 นะครับ สีเทา บอกดำนะครับ ราคา ของเขาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์ 389 ซีซีนะครับ แรงบิด 27.4 นิวตัน เมตรนะครับ น้ำหนักรถอยู่ที่ 174 กิโลกรัมครับตามชมรอบคัน รถคลาสสิกครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ดูช่องเราไปก่อนนะครับ รถรอๆนะครับสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับ ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกับSUPER DITครับ ข้อมูลเล็กน้อยนะครับเรายัง จะหาข้อมูลมาแปะไว้ใต้คลิปครับเพื่อ ท่านผู้ชมสนใจนะครับ ที่นะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ อย่าลืมไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณรับชมครับSUPER DITขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่กันอีกคลิปต่อไป ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ